วันนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านพบกับพี่ติ๋วค่ะ พันรวี มุกดาเจริญชัยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๋วสบายดีนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสบายดีตั้งแต่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของไบโอซิสแล้วก็สบายใจขึ้นไปเยอะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาใช้แชมพูปิดผมขาว ของที่นี้เป็นอันว่าเราใช้เพียงแค่ใช้เวลานิดเดียวเอง5 นาที
อ๋อ5 นาทีเหรอคะ
ผมเราก็ดำแล้ว และค่ะเวลาล้างออกนี้
ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้เลยเหรอคะพี่
เราสามารถที่เอาน้ำล้างออกได้เลย
อืม
โดยที่ไม่มีน้ำดำๆออกมาที่ติดที่ตัวเรา
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
และก็ไม่ติดที่ศีรษะด้วย
เหรอคะ
และอีกอย่างรู้สึกว่าใช้มานี้ไม่ปวดหัว ไม่เขาเป็นแชมพูสมุนไพร
อืม เป็นสมุนไพรเป็นแชมพูปิดผมขาวอย่างนั้นเหรอพี่
ค่ะ ค่ะปิดผมขาว เพียง5 นาที
อืม
เราไม่ต้องไปร้านก็ได้ค่ะ เราทำเองได้
5 นาทีเหรอคะ
5 นาทีแค่นั้น
ไม่น่าเชื่อนะคะ5 นาที
เราก็ล้างออก
แล้วคนนี้ล้างออกปุ๊บเนี่ยผมขาวอยู่หายไปเลยเลยหรือยังไง
หายไปเลย เป็นผมดำ
เหรอคะ
เป็นผมดำกลับมาสาวอีกทีแล้ว
โอ้โห
<laughs> ปกติอายุอย่างเรานี่นะ หน้าก็เหี่ยว
อ่า
ผมก็ขาว
อ่า ค่ะเขาเรียกว่าตึงไปหมด
<laughs> แต่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาทุกอย่างแล้ว
<laughs> ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนมีปัญหาถ้าเกิดว่าผมเขาขาวมากๆเลยอะฮะใช้แล้วก็ปิดได้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ปิดได้หมดเลย
เหรอคะ
ปิดได้หมดเลย
แล้วนี้มีส่วนผสมเป็นเคมีเป็นอะไรไหมแล้วก็ที่ปลอดภัยขนาดไหนนะเวลาใช้นี่ค่ะ
อ๋อ ส่วนผสมของเขา
ค่ะ
คือว่าพี่อ่านอยู่ในฉลากแล้วก็มาใช้นี่นะ
อืม
ก็เห็นแต่ว่าเขามีสมุนไพร
อืม
มีโนนิ
ค่ะ
แล้วก็มีโสม
ค่ะ
ส่วนสารเคมีเขาก็มีนิดหน่อย
เหรอคะ
แบบของที่เราใช้ซื้อมาใช้ตามร้านทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
มันมี100%แต่นี่ก็มีประมาณ10%แค่นั้นนะ
อันนี้ใช้ได้ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ปลอดภัย
ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ๋วมากๆที่มาให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆตรงนี้นะคะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทไบโอซีสเนี่ยนะคะว่ามีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ติ๋วมากๆค่ะขอสวัสดีค่ะพี่ติ๋วขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ